สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Triton รุ่นปี 2026 เวอร์ชัน Minor Change ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยโดยยังคงยึดแนวทางของดีไซน์โฉบเฉี่ยว แต่อัปเดตรายละเอียดใหม่หอลายจุด มาเริ่มกันเลยครับ ขีดขีดขีด จากรายงานใหม่ระบุว่ารุ่นปี 2026 ของ Triton เป็นการปรับปรุงเล็กน้อยจากเจเนอเรชันปัจจุบันที่เปิดตัวเมื่อปี 2023 โดยเปิดตัวรุ่นปรับโฉมล่าสุดในประเทศไทยเมื่อไม่กี่วันก่อน ภายนอกมีการเพิ่มชิ้นตกแต่งสีดำ Black Accent รอบคันโดยเฉพาะในรุ่นพรีเมียมซึ่งช่วยให้ลุคของรถแข็งแรงขึ้น และดูทันสมัยยิ่งขึ้นนอกจากนี้รุ่น Ultra ยังได้รับระบบฟอกอากาศ Nano X ใหม่เพื่อความสบายภายในห้องโดยสาร ขีดขีดขีด ขุมพลังและสมรรถนะ ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร รหัส 4N16 ที่มีจุดเด่นด้านแรงบิดสูงและความประหยัดรุ่นแรกๆของทิกที่สำคัญคือมีหลายระดับกำลังตั้งแต่ 150 แรงม้า 184 แรงม้าจนถึง 204 แรงม้าในรุ่น Athlete ซึ่งใช้ระบบบิเทอร์โบสร้างแรงบิดสูงถึง 470 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ในบางตลาดบางรุ่นอาจใช้ 8 สปีด แต่ในไทยยังเป็น 6 สปีดมาตรฐาน สำหรับระบบขับเคลื่อนรุ่น 4WD ใช้ระบบ Super Select 4WDII พร้อม AYC Active Yaw Control และโหมดขับขี่หลายแบบเช่น Normal Eco Gravel Sand Rock และอื่น ๆ ในขณะที่รุ่นเริ่มต้นอาจเป็น Easy Select ระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 แบบแบ่งช่วงเวลา ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอกรุ่นปี 2026 รุ่นปรับโฉม ดีไซน์ครอบใบหน้าสไตล์ Beast Mode จากแนวทาง XRT Concept เช่นเดียวกับรุ่นปีปัจจุบัน ล้ออัลลอยอาจเพิ่มตกแต่งสีดำหรือขอบดำในรุ่น Black Edition หรือ Ultra กระจังหน้าไฟหน้าไฟท้ายเลดลายใหม่เล็กน้อยพร้อมโลโก้ 3 มิติโดดเด่นขึ้น ความสูงท้องรถต่ำลงประมาณ 45 มิลลิเมตร เหมาะกับการขึ้นลงกระบะโหลด ขีดขีดขีด ภายในห้องโดยสาร หน้าปัดแบบอนาล็อกผสมจอแสดงผลดิจิทัล รองรับข้อมูลต่างๆ ชัดเจน จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่พร้อมปุ่มควบคุมจริงไม่ใช่แต่หน้าจอล้วน ระบบฟอกอากาศ Nano X เพิ่มเฉพาะในรุ่น Ultra ให้ความสะอาดภายในห้องโดยสาร ขีดขีดขีด รุ่นย่อยในประเทศไทย ไม2025 ไม2026 มีทั้งตัวถัง Single Cab Mega Cab และ Double Cab รุ่นย่อยแบ่งเป็น Active Pro Prime และ Ultra รวมประมาณ 14-15 รุ่น รุ่น Black Edition เพิ่มเข้ามาในปี 2024 และอาจยังมีในปี 2026 ด้วย การปรับโครงรุ่น MY 2025 ตั้งแต่มิถุนายน 2025 ประกาศราคาอย่างเป็นทางการแล้ว เช่น Double Cab Plus ราคา 914,000 ถึง 159,000 บาท และ Mega Cab Double Cab ตัวเตี้ยราคาตั้งแต่ 722,000 ถึง 722,000 บาท อาจปรับเล็กน้อยในรุ่นปี 2026 ขีดขีดขีดไฮไลท์เด่นของรุ่นปี 2026 1. ตกแต่งภายนอกสีดำเพิ่มความดุดัน Black Accent ในรุ่นย่อยพรีเมียม 2. ระบบฟอกอากาศ Nano X เพิ่มเฉพาะในรุ่น Ultra 3. เครื่องยนต์บีเทอร์โบ 204 PS ในรุ่น Athlete ถึง 470 นิวตันเมตรที่เหมาะทั้งใช้งานทั่วไปและลากจูง 4. ระบบขับเคลื่อน 4x4 ขั้นสูงพร้อมโหมดขับขี่หลากหลาย